สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำปลาส้มครับ และวันนี้ปลาที่ใช้ก็คือปลาดุกครับ จะมีความมันของเนื้อปลา เวลามาทำปลาส้มจะอร่อยมากจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำปลาส้มปลาดุกด้วยกันนะครับไปทำไปด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาล้างปลาดุกกันนะครับ วิธีการล้างของผมนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้ครับสันส้มนะครับ ตัวนี้จะล้างเมือกคาวปลาได้ดีมากๆเลยครับ อยากให้ทุกคนซื้อติดครัวไว้นะ ตัวนี้ล้างเครื่องในก็ได้ล้างคาวปลาก็ดีนะครับ เนี่ยครับหมดเมือกหมดลื่นแล้วครับ ดีเลยฮะ เมื่อเราล้างปลาดุกแล้วนะครับ แล้วก็ตัดหัวออกด้วย แล้วก็ทำการบั้งด้วยนะครับ ผมใช้ทั้งหมด 6 ตัวนะวันนี้ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการแช่เกลือนะครับ เริ่มต้นที่เกลือป่น 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งมันนะครับ 3 ช้อนโต๊ะ เปิดน้ำครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อุ้ย <laughs> คลุกเคล้านะครับ ให้แป้งละลายนะครับ ตัวแป้งมันเนี่ยจะช่วยดับคาวนะคุณ ส่วนเกลือนะครับจะทำให้เนื้อปลามีรสชาติที่เค็มหน่อย คนให้เกลือละลายนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการแช่น้ำเกลือบวกกับแป้งมันนะครับ เอาละเกลือละลายดีแล้วครับผม ทีนี้ก็ปิดฝา ผมจะแช่น้ำเกลือ 3 ชั่วโมงนะครับ เอาละผ่านไป 3 ชั่วโมง เกือบ 4 ชั่วโมงเนี่ยมาดูกันครับ นี่ก็คือปลาดุกที่เราแช่น้ำเกลือกับแป้งมันไว้นะครับ และทีนี้นะครับเนื้อปลาก็จะดูแน่นๆแข็งๆแบบนี้นะ แสดงว่าในเนื้อปลานะครับมีความเค็มแล้วนะครับ ทีนี้มาล้างได้เลย ล้างแป้งออกจากตัวปลาให้หมดนะครับ แล้วทีนี้ก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำด้วยนะครับ เมื่อเราผึ่งปลาดุกของเราจนสะเด็ดน้ำแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการหมักแล้วนะครับ วันนี้ผมใช้ปลาดุก 6 ตัวนะครับ เริ่มต้นด้วยเกลือ 2 ช้อนชานะครับ ถึงแม้ว่าในปลาดุกเนี่ยจะมีรสชาติที่เค็มแล้วนะ เพราะเราแช่เกลือ แต่ต้องเพิ่มเกลืออีกนิดนึงครับ ทำการคลุกเคล้าปลาดุกกับเกลือของเรานะครับ ให้เกลือละลายก่อนนะครับ เอาละเกลือละลายแล้วครับ ทีนี้ก็ลงน้ำตาลทรายนะครับ 2 ช้อนชา น้ำตาลทรายนั้นนะครับ จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะทำให้เกิดรสเปรี้ยวครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับนะครับ เป็นกระเทียมจีนนะฮะ1.5 ขีด ตามด้วยข้าวสุกครับ หรือว่าจะใช้ข้าวเหนียวก็ได้นะครับ 1 ถ้วย เท่าๆกันกับกระเทียมเลยนะ ทีนี้ก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ ค่อยๆนวดไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ นี่ในท้องแบบนี้ยัดด้วยนะครับ นี่เลย <laughs> นี่ครับยัดแบบนี้ ยัดทุกตัวเลยนะครับ เอาละเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวบรรจุใส่กล่องกันครับ ทีนี้ก็นำปลาดุกของเรานะครับ ลงกล่องนะครับ ทีนี้ก็นำถุงพลาสติกนะครับใสๆแบบนี้นะฮะเป็นถุงร้อนแบบนี้ปิดหน้าไว้นะครับรักษาความชื้นแล้วก็ปิดฝาได้เลยครับหมักไว้นอกตู้เย็น4คืนครับเดี๋ยวอีก4คืนมาดูกันครับไป เอาละผ่านไป4วันแล้วครับมาดูกัน นี่ครับ คุณมีกลิ่นหอมเปรี้ยวๆด้วยนะนี่แหละครับ4วันแล้วนะครับมาดูกันเอาถุงออกถ้าหมักไว้สัก 4-5 วันนะครับก็จะมีน้ำแบบนี้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ นี่แหละครับจุลินทรีย์ทำงานได้ดีนะครับไม่เหม็นเน่าด้วยนะครับคุณนี่ครับผลงานของเรานะครับในการทำปลาดุกส้มนะครับ นี่ครับสวยงามเอาละเดี๋ยวเราไปทอดกันดีกว่าครับกลิ่นหอมมากเลย เสร็จแล้วครับกับวิธีการทำปลาส้มปลาดุกนะครับพอทอดแล้วกลิ่นหอมมากจริงๆครับเหมาะทั้งข้าวสวยและข้าวเหนียวไปกินข้าวด้วยกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับกับปลาส้มปลาดุกนะครับหมักไว้4วันถึง5วันก็นำมาทอดนะครับกลิ่นหอมได้ดั่งใจจริงๆ
เสร็จแล้วครับ แมงกะชอนคั่วหอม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 เลยครับ
คือกระชอนมันมาตามฤดูกาลใช่ไหมฝนตกมีคนก็เก็บขายแม่จ๋าถ้าของคุณแม่ละจ้า
ตำต้มตำไทย
ตำไทยไม่เผ็ดนะครับและที่สำคัญวันนี้เรากินข้าวเหนียวใช่ไหมวุฒิ
ครับ
กินข้าวเหนียวด้วยกันครับวันนี้
กินข้าวเหนียวด้วยกันนะครับ
คุณหนูหนูละมายังละลูกมากินข้าวเหนียวด้วยกันนะลูกนะ
เอาเลยเอาเลยวันนี้โหคุณพอทอดแล้วมันหอมมากจริงๆนี่เลยชิ้นใหญ่ไปเลยนะ
ขอบคุณครับ
เอาเลยเอาเลย
หนูเอ้ย
ครับ
มากินข้าวเหนียวด้วยกันลูก
นั่น
ทุกคนทุกคนเลยนะ
แล้วใครบ้างจ๊ะ
ไม่รู้จะเรียกชื่อใครล่ะจำไม่ได้
ครับครับเข้าใจเข้าใจทุกคนเข้าใจทีนี้กินปลาแม่จ๋าก็ต้องใช้มือแกะใช่ไหมเพราะว่าต้องระวังก้างเดี๋ยวแม่ชิมให้หนูหน่อยนะนี่ครับ
ลองดู
ปลาดุกปลาดุก ทำเป็นปลาส้ม
แซ่บแห้ง
โอ้เป็นไง
แซ่บ
<laughs> ก็ถามคุณแม่ เป็นไงบ้างจ๊ะ
หอมดีน่ะ
หอมแล้วก็มีความเปรี้ยวๆใช่ไหม
เปรี้ยวๆหน่อยๆ
โอ้ยเค็มนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆคุณเอ้ย
พอดีเป๊ะ
คุณใครชอบปลาส้มนะครับลองใช้ปลาดุกบ้าง เนื้อปลาดุกก็มีความมันอยู่แล้วนะคุณก็ใช้ได้เลยวันนั้นมีดบาดด้วย ทำ <laughs> กับข้าวมีดบาดเลย <laughs> ลองแล้วเป็นไงวุฒิ
อร่อย
เข้ามาก
ข้าวครับนุ่มด้วยครับ
แล้วก่อนจะกินนะแม่จ๋าต้องบีบน้ำมะนาวสักนิดหนึ่งเพื่อตัดรสชาติความเค็มเนาะบีบน้ำมะนาวสักหน่อยนะครับอีกอย่างที่อยากให้แม่ลองถั่วงอกดองกินกับส้มตำได้ นี่ครับ ต้องลองลูกต้องลองกินเคียงกับส้มตำได้เลย คุณใช้ได้อ่ะ อร่อย เป็นไงเคยกินไหม
ไม่เคยครับครั้งแรกเลยครับ
รสชาติเป็นไงอ่ะ
เปรี้ยวพอดีครับ
<laughs> เต็มปากเลย
หนูเอ้ยเห็นคนไทย <laughs> กินข้าวเหนียวแม่ลูกกินข้าวเหนียวอย่างเดียวไม่พอกินตำส้มอีก
ของมันคู่กัน
อืม
สักหน่อยสักหน่อย
พอละ
ผมว่ากลิ่นมันหอมดีเนาะ อืม อืม อืมคุณความเปรี้ยวกำลังดี เข้ากับข้าวเหนียว ช่วงนี้บ้านเราอากาศยังขมุกขมัวหรือมันจะเข้าหนาวแล้วไหม
ข้าวหนาวแล้วผมจะมาอีกแล้วเนี่ย
ที่ความคลึ้มมา3-4 วันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็จะหมดแล้วผมนะ
อืม อืมคุณ ได้เลย
อีก2 เดือนปีใหม่แล้ว
ครับ ส้มตำอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
คุณได้อรรถรส ลองแล้วเป็นไงปลาส้มอ่ะ
เนื้อปลานุ่มมากเลยครับ
ความเค็มความเปรี้ยวล่ะ
พอดีครับ ลมปากลมครับ
เต็มปากเลย <laughs> วันนี้ก็ถือว่าเรามาแบ่งปันวิธีทำปลาส้มนะครับแต่ว่าใช้ปลาดุกนะมาจากปลาส้มนี่ใช้ปลาได้ทุกชนิดเลยเนาะ
ทุกอย่างใช้ได้
ปลาจีนก็ได้
ได้ทุกอย่าง
ปลานิลเอยปลาจีนปลาสวาย <laughs> ปลาสวายก็อร่อย
ได้ทุกอย่างเนี่ย
ถือว่าเป็นการเพิ่มโปรไบโอติกให้กับตัวเองนะครับกินของแบบนี้แล้วท้องไม่ค่อยผูกนะแม่เนาะ ส้มตำผ่านไหมพุทธ
พอครับ
โอ้โหเต็มปากเต็มคำใส่วุฒิชัยมันชอบข้าวเหนียวเนาะ
ชอบครับ
เขาดูลาวอ่ะพ่อไปลาวอ่ะ
โอ้ พ่อเจ้าเป็นลาวบ้านไหน
บะฮู้
โอ้โห
ลาวไผ่กระซุ่ม
จริงข้าวเหนียวมันมีความเพลินเนาะมันปั้นๆหยิบเลยส่วนถั่วงอกดองนี่นะครับมีคลิปให้แล้วนะคุณดองแค่คืนเดียวก็กินได้แล้วให้มีความเปรี้ยวเล็กๆนะครับแล้วก็พอเปรี้ยวแล้วก็เก็บในตู้เย็นนะ กินแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างอ่ะ
กรอบอร่อยครับ
เปรี้ยวเล็กๆใช่ไหม
ขอบเปรี้ยวเล็กๆพอดีพอดี
กินขนมจีนอร่อยมากเชื่อผม นานๆจะมีของเด็ดๆมาขายแมงกะชอนนะครับเอาไปคั่วน้ำมันนะฮะแล้วก็โรยซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยหนึ่ง คุณ
แซ่บแห้ง
เวลาฝนตกอ่ะแมงกะชอนมันชอบมาเนาะ
ครับ
เหนือติดมือ แต่มันเพลินอ่ะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครชอบปลาดุกเป็นปลาส้มปลาดุกแบบนี้ทำบ้างนะครับทอดออกมาอร่อยอร่อยจริงๆเนื้อปลาดุกมีความมันอยู่ในตัวเองนะคุณแม่ให้ผ่านไหมจ๊ะ
อืมทาน
ความเค็มได้ความเปรี้ยวได้ความหอมได้
ได้ ได้ อืม
น่ารักที่สุดคุณผู้ชายล่ะ
ได้
ผ่านครับ
กลิ่นหอม
ผ่านหมดทุกอย่างที่อยู่ในนี้
<laughs>
ทุกอย่างที่ตาทำ
กินง่ายอยู่แล้วนะเราอ่ะตอนนี้เขาก็กินอาหารบ้านๆไปก่อนแม่ เดี๋ยวพอโตขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปกิน KFC กันเองแหละ คุณได้ เข้า ที่สุดและที่สำคัญนะครับขณะที่เรากำลังกินข้าวอยู่เนี่ยแรงลมก็เริ่มมาแล้วคาดว่าเย็นนี้ฝนจะตกอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
ข้าวเหนียวหลุดไปนู่น <laughs> ครับ
หนูเอ้ย อิ่มไหมยังอะลูก
<laughs>
อร่อยไหมแม่นี่ก็ถามแปลกๆเนาะ <laughs> คนไม่ได้กินสักหน่อยบอกถามอร่อยไหมครับ
เท่าที่แม่ชิมอะครับแม่อยากให้คนอื่นทำบ้างไหมแบบเนี้ย
อืม ทำที่น่ะทำง่ายเดี๋ยวทำไม่ยาก
ปลาดุกก็ราคาไม่สูงนะ
ปลาดุกก็ไม่แพง ไม่เอาปลาดุกก็เอาปลาช่อนก็ได้ปลาสวายก็ได้
ปลาที่เขาชอบได้เลยเนาะ
ปลาตะเพียนก็ได้
ครับ
สุดแท้แต่จะชอบปลาอะไร
ครับผม
อืม